ตกลงอารัชหรือนูรนบีเป็นมัคลุกชิ้นแรกที่พระองค์อัลลอฮ์สร้าง คำถามนี้เนี่ยผมตอบมาหลายครั้งแล้วนะครับ เขาถามว่า นูรนบีหรืออารัช เป็นมัคลุกชิ้นแรกที่พระองค์สร้าง พี่น้องครับเกามุตามะ โต๊ะครูทุกคนจะสอนเหมือนกันหมด ว่ามัคมัคลุกชิ้นแรก คือนูรนบี อ่าด้วยหะดีษซอฮีฮ์รายงานด้วยจาบิรที่จาบิรกล่าวว่าอัวลุมาคอลักัลลอฮุตะอาลานูรุนบียิกะยาจาบิร อ่า สิ่งแรกอัวลุมาคอลักัลลอฮุตะอาลาสิ่งแรกที่พระองค์อัลลอฮ์สร้าง ก็คือนูรนบีของเจ้าโอจาบิร และนบีของจาบิรคือใครล่ะก็นบีมุฮัมมัดเรานี่แหละ นั่นแหละครับเลยหลากหลายกิตับจะระบุชิ้นแรก มัคลุกชิ้นแรกที่พระองค์อัลลอฮ์สร้างคือนูรนบี สอดคล้องกับหะดีษกุดซีที่พระองค์อัลลอฮ์กล่าวว่า คอลักตุลอัชยาอะลิอัจลิกะวะคอลักตุลิอัจลี อ่า คอลักตุลอัชยาอะเราได้สร้างทุกสิ่งอย่าง ลิอัจลิกะ ให้กับเจ้าโอมุฮัมมัด สร้างเพราะเจ้านี่ หมายความว่าถ้าเราไม่สร้างเจ้าอย่างอื่นเราก็ไม่สร้าง เหมือนกับคนที่มีลูกคนเดียวโดดๆทำงานทั้งหมดเพื่อลูกนี่แหละถ้าไม่มีลูกหับปล้ำขนาดนี้ไหม เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ วะคอลักตุกาและเราสร้างเจ้ามุฮัมมัดลิอัจลีด้วยสาเหตุเรา สร้างเพื่อตัวเราสร้างเพื่อซาตเรานี่หมายถึงยังไงครับหมายถึงซาตอัลลอฮ์พึ่งซาตนบีไม่ใช่ เป็นอิบารัตคำพูดจะบ่งบอกว่านบีนี้เป็นคนสำคัญในทัศนะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่าไม่ใช่ซาตนบีไปเติมเต็ม ความสมบูรณ์ของอัลลอฮ์ไม่ใช่ อ่าซาตอัลลอฮ์นั้นทรงสมบูรณ์ก่อนที่จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละเลยในอัลกุรอานก็ว่า วัลลอฮุกอนิยุนอานิลอาลามีน อัลลอฮ์นั้นทรงกอนิยุนทรงไม่พึ่ง อานิลอาลามีนบรรดาอาลัมทั้งหมด อะไรล่ะคำว่าอาลัมอัลอาลามุมาซิวัลลอฮ์อาลัมคือสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ และถามว่านูรนบีล่ะอาลัมไหมล่ะอาลัมเมื่ออาลัมอัลลอฮ์ไม่พึ่ง อ่า ฟ้าอาลัมไหมอาลัมอัลลอฮ์ก็ไม่พึ่ง อารัชล่ะอาลัมไหมอาลัมอัลลอฮ์ก็ไม่พึ่ง ทิศล่ะอาลัมไหมอาลัมอัลลอฮ์ก็ไม่พึ่ง ที่ล่ะอาลัมไหม อาลัมอัลลอฮ์ก็ไม่พึ่ง เพราะสิ่งที่เราเอ่ยมาทั้งหมดไม่ว่านูรนบีไม่ว่าฟ้าไม่ว่าอารัช ไม่ว่าทิศไม่ว่าที่สิ่งเหล่านั้นเพิ่งเกิดทั้งสิ้น แต่พระองค์อัลลอฮ์ทรงเดิมมีมาตั้งแต่เดิมมีก่อนจะมีที่มีก่อนจะมีทิศมีก่อนจะมีฟ้ามีก่อนจะมีอารัช เข้าใจนะครับ อ่า อืม เลยไม่ต้องไปเถียงในเรื่องนี้ อ่าเพราะบางคนว่า อ่าอัลลอฮ์สร้างอารัชก่อนก็มีอ่า อ่านั่นคือกล่าวดอเอฟ อ่าแต่กล่าวมุตามัดและมัชฮูรทุกคน ที่สอนลูกศิษย์จะบอกว่านูรนบีนี่แหละ เป็นมัคลุกชิ้นแรกที่พระองค์สร้างและอัฟดอลุลมัคลุก อ่า เป็นมัคลุกที่ดีที่สุดในบรรดามัคลุกที่พระองค์สร้าง อ่าเราได้ยินบ่อยอัฟดอลุลมัคลูกอต อ่าดีที่สุดของบรรดามัคลุกทีเดียว อ่า